สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวภาพหลุดของกองถ่าย Deadpool 3 กันดีกว่านะครับ ก็เรียกได้ว่าหลุดกันเยอะจนทางฝั่งของ Ryan Reynolds เนี่ยออกมาขอร้องเลยว่าอย่าปล่อยรูปหลุดกันออกมานะครับ เพราะฉะนั้นก็คาดว่าหลังจากนี้เนี่ยก็คงจะมีรูปหลุดออกมาน้อยลงแล้วแหละครับผมแล้วก็ถ้ามีอะไรออกมาเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะพยายามเซ็นเซอร์ไว้ก่อนละกันนะครับเซ็นเซอร์ไว้หน้าคลิปคือไม่ได้โชว์ในแบบต้นคลิปเลย แต่อันเนี้ยมันหลุดออกมาแบบโจ๋งครึ่มแล้วถูกไหมอันเนี้ยก็เลยพูดได้นะแต่ต่อจากนี้เนี่ยถ้ามีอันไหนหลุดออกมาอีกเนี่ยนะครับผมเราก็จะเขียนเอาไว้ก่อนในต้นคลิป แล้วก็อาจจะเป็นรูปหน้าปกที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเนื้อหาละกันเพื่อกัน spoil เอาไว้ เพราะผมก็เข้าใจว่ามีคนที่ไม่ได้อยากโดน spoil นะครับผมแล้วก็มีคนที่เฮ้ยอยากรู้ว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเนี่ยมันจะมีตัวไหนโผล่มาบ้างอะไรแบบนี้แล้วกัน แต่อันนี้เอาเป็นว่าเรามาพูดกันถึงสิ่งที่มันหลุดออกมาแล้วก่อนนะครับผมซึ่งชื่อคลิปเราก็ไม่ได้บอกว่าใครถูกไหมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยอันนี้ก็สำหรับคนที่อยากจะรู้แล้วกันนะครับผมว่าจะมีตัวละครไหนโผล่มาแบบชัวร์ๆป้าบๆเลย ที่จะโผล่มาใน Deadpool 3 แน่ๆนะครับผมเพราะว่ามันออกมาในรูปหลุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตัวละครตัวนั้นนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นศัตรูเก่าของวูล์ฟเวอรีนเลยครับนั่นก็คือตัวของเซเบอร์ทูธนั่นเอง โดยเซเบอร์ทูธเนี่ยมาในลักษณะผมยาวแล้วก็สู้กับโลแกนแล้วก็รวมไปถึงเดดพูลอยู่ในหิมะครับตรงนี้เองเนี่ยจากช็อตที่มันหลุดออกมาก็จะมีช็อตที่ตัวของวูล์ฟเวอรีนนะสู้กับเซเบอร์ทูธนะแล้วอีกช็อตหนึ่งเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นตัวของวูล์ฟเวอรีนเนี่ยกำลังต่อสู้กับเดดพูลอยู่ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็คาดว่าตรงนี้เองอ่ะมันยังไม่ได้เป็นการรวมทีมกันเท่าไหร่นะดูยังไม่ได้สมานฉันท์กันนะครับ อาจจะเป็นตอนที่ทางเดดพูลมาเจอตัวของวูล์ฟเวอรีนครั้งแรกก็ได้ ซึ่งในช่วงเวลานั้นอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ตัวของวูล์ฟเวอรีนเองกำลังต่อสู้กับเซเบอร์ทูธอยู่ แล้วตัวของเดดพูลเนี่ยเข้ามาแทรกแซงแล้วก็เข้ามาช่วยต่อสู้ ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับผมผลที่เห็นออกมาเนี่ยนอกจากช็อตที่จะเป็นช็อตตัวของวูล์ฟเวอรีนเองกำลังปะทะกับเซเบอร์ทูธก็จะมีช็อตที่เดดพูลเองเนี่ยเข้าปะทะกับโลแกนด้วยเหมือนกันนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเองเนี่ยก็จะมีช็อตที่ตัวของเดดพูลถือหัวของเซเบอร์ทูธขึ้นมาด้วยนะครับผมก็อาจจะมาสู้กันสู้กันไปสู้กันมาเป็นสามเส้าอะไรแบบนี้ก็ได้นะ ตรงนี้เองก็ยังไม่แน่ใจว่าเป็นมายังไงแต่เอาเป็นว่าทุกฝ่ายเนี่ยสู้กันหมดเลยครับ มีช็อตทั้งวูล์ฟเวอรีนสู้กับตัวของเซเบอร์ทูธมีช็อตทั้งวูล์ฟเวอรีนเองสู้กับตัวของเดดพูลแล้วก็มีช็อตที่เดดพูลถือหัวของเซเบอร์ทูธขึ้นมา แล้วก็มีช็อตที่ทั้งสองคนเนี่ยเดินมาข้างๆกันด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็คาดว่าอาจจะเป็นหลังช็อตต่อสู้แล้วหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจ เพราะว่าช็อตที่เดินข้างกันเนี่ยมันอาจจะมาจากคนละเซตกันนะครับผม อันนี้ก็ต้องรอดูกันอีกทีว่าเป็นยังไง แต่เอาแน่ๆเนี่ยเดี๋ยวมีเดดพูลสู้กับทางวูล์ฟเวอรีนอย่างแน่นอน แล้วก็มีวูล์ฟเวอรีนสู้กับทางเซเบอร์ทูธแล้วสู้กันอีท่าไหนไม่รู้สุดท้ายเดดพูลเนี่ยถือหัวของเซเบอร์ทูธขึ้นมานะครับเซเบอร์ทูธอันนี้เองเนี่ยก็มาจาก X-Men แบบ original เลยนะครับผมก็เป็นเซเบอร์ทูธเวอร์ชันผมยาวที่เราคุ้นเคยเลยนะ ไม่ใช่เป็นเซเบอร์ทูธที่เรา นึกออกกันใน Wolverine Origin นะครับผมไม่ใช่อันนั้นนะก็จะเป็นเซเบอร์ทูธจากทางฝั่งของ X-Men ไปเลยนะครับก็ตรงนี้เองก็เป็นการหลุด spoil ออกมาจากภาพถ่ายแล้วกันนะแล้วถ้ามันมีอะไรออกมาอีกเนี่ยนะครับผมเดี๋ยวเราจะเอามาลงให้แล้วกันแต่ปกก็จะไม่ได้เป็นการ spoil แล้วกันนะครับเพื่อให้ทุกคนเนี่ยยังคงสนุกกับการดูหนังได้สำหรับคนที่ไม่ได้อยากโดน spoil หรืออะไรแบบนี้ก็ตามแต่และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับที่เราได้นำมาฝากท่านผู้ชมกันหากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ